สวัสดีครับ เพชรจ้า คนนำทางในช่อง YouTube ครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าป่าเอาชีวิตรอดกันนะครับ จะไปหาปูหาปลากันนะ ติดเขตชายแดนเมียนมานะครับ ก็อาจจะไลฟ์ได้ไม่กี่นาทีนะฮะ นี่เราต้องผ่านป่ามะม่วงไปนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ สุดยอด เราจะไปป่าต้นน้ำกันนะครับ นี่ อื้อหือ ก็ใครที่มาชมคลิปนี้นะฮะ รอชมคลิปเต็มกันด้วยนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เร็วๆ นี้ฮะ จะมียูทูบเบอร์ชื่อดังมาหาผมนะ เราจะมีคอนเทนต์ร่วมกันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ฝนตกครับ วันนี้ฝนตกทั่วประเทศเลยนะฮะ วันนี้วันอังคารครับ กรกฎาคม 2020 ครับ โอ้โห บรรยากาศ โอ้โห นี่ สุดยอด นี่ครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้สัญญาณดีไหมฮะ โอ้ สุดยอด ตอนนี้นี่แค่เริ่มต้นนะฮะ เริ่มหอบแล้วครับ ตอนนี้ฝนตกฮะ ดูครับ บรรยากาศด้านหลังนะ สุดยอด ภาพและเสียงชัดไหมครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ให้เราชมคลิปเต็มกันนะครับ โอ้โห โอ้ สัญญาณได้อีกหน่อยครับ โอเค ถ่ายไป รอสักครู่นะฮะ มีคอมเมนต์ไหมฮะ ไม่มีเนาะ วันนี้เราจะไปติดกับเขตชายแดนเมียนมานะครับ หรือพม่านะ จากอำเภอแม่อายนะครับ โอ้ ดอยสูงนู่นฮะ สัญญาณชัดไหมครับ ตอนนี้ยังพอมีสัญญาณนะ เลยไลฟ์สดครับ เสียงเริ่มหอบแล้วครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราชมฉบับเต็มนะครับ ผมเพชรจ้าออนทัวร์ คนนำทางในช่อง YouTube ครับ สวัสดีคุณจ๊อบครับ <laughs> แหม กำลังจะออกจากไลฟ์นะ นี่ ตามมาคนหนึ่งนะฮะ รอชมคลิปเต็มในช่อง YouTube นะครับ ไปหาปลากันครับ เอาชีวิตรอดเขตชายแดนเมียนมาครับ จากฝั่งอำเภอแม่อายฮะ โอ้โห โอเคครับผม